สวัสดีครับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับคลิปนี้พยากรณ์ดวงการเงินโชคลาภประจำวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าลุ้นดวงการเงิน 16 ตุลาคมนี้ดวงการเงินของท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรกับผมโกโก้พ่อมดน้อยผมจะมีไพ่พยากรณ์ทั้งหมด 6 ใบนะครับ ใบที่ 1 นะครับโกโก้ 1 โกโก้ 2 โกโก้ 3โกโก้ 4 โกโก้ 5 และก็โกโก้ 6 นะครับมีทั้งหมด 6 ใบนะครับอธิษฐานดูนะครับว่าในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ดวงโชคลาภการเงินของข้าพเจ้าจะเป็นอย่างไร 1 2 3 เลือกผมก็จะเลือกเหมือนเดิมนะครับผมก็ขอเลือกเบอร์ 1 พึ่งได้นะครับผมขอเลือกโกโก้ 1 นี้นะครับ ท่านใดจะเลือกตามผมก็ได้นะครับมาดูกันว่า 16 ตุลาคมนี้วันลงทุนแห่งชาตินะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่ 1 ดวงการเงินโชคลาภของท่านได้แก่ 1 เหรียญทองนะครับท่านได้ 1 เหรียญทองมีเกณฑ์ได้รับเงินสดเงินก้อนใหญ่มีเกณฑ์มีโชคมีลาภในตำแหน่งของใบที่ 1 นี้นะครับโอ้โหโชคดีจังเลยส่วนท่านที่เลือกตำแหน่งโกโก้ 2 นะครับ The Magician ได้อย่างปาฏิหาริย์มีปาฏิหาริย์บางอย่างมีบุญกุศลบางอย่าง อาจจะทำให้ท่านมีโชคใหญ่ก็ได้นะครับในตำแหน่งของใบที่ 2 หรือโกโก้ 2 นี้นะครับส่วนท่านที่เลือกคำพยากรณ์โกโก้ 3 7 ไม้เท้านะครับจะมีเกณฑ์การเหนื่อยหน่อยนะครับอาจจะยุ่งยากมากมายใบนี้ค่อนข้างเหนื่อยอยู่นะครับทุกท่านนะ เป็นการดิ้นรนต่อสู้หรือถ้าเป็นโชคลาภการเงินก็ไม่ค่อยเด่นนะครับเด่นเรื่องการได้เงินจากการทำงานมากกว่านะครับส่วนท่านที่เลือกโกโก้ 4 ในคลิปนี้ กงล้อมหาสมบัตินะครับมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่อันใบนี้เกี่ยวกับลอตเตอรี่โชคใหญ่รางวัลที่ 1 ก็ได้นะครับนี่คือกงล้อมหาสมบัติส่วนท่านที่เลือกคำพยากรณ์โกโก้ 5 นะครับ คิดมากหนักใจอยากจะได้อยากจะมีโชคแต่ก็อาจจะผิดหวังอยู่นะครับในตำแหน่งของ เบอร์ 5 นี้นะครับโกโก้ 5 ส่วนท่านที่เลือกคำพยากรณ์ใบที่ 6 หรือโกโก้ 6 ได้แก่ไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเกณฑ์ได้ตามบุญวาสนาท่านที่เลือกคำพยากรณ์ กองที่ 1 ใบที่ 1 ใบที่ 2 แล้วก็ใบที่ 4 มีเกณฑ์มีโชคมีลาภแล้วมาลุ้นกันดูนะครับว่า ในรอบที่ 2 นี้นะครับท่านใดที่เลือกคำพยากรณ์ได้ตำแหน่งของใบของโชคลาภแล้ว ถ้าเลือกคำพยากรณ์ในกองที่ 2 นี้ เป็นไพ่10แดงก็มีเกณฑ์จะได้รับพลังงานความโชคดีจาก คลิปนี้นะครับ 1 2 3 โกโก้1โกโก้2หรือโกโก้3นะครับ ผมก็เลือกเบอร์1เหมือนเดิมนะครับเบอร์1พึ่งได้นะครับ1 2 3เลือก ท่านที่เลือกโกโก้1กับผมนะครับโอ้10แดง10แดงนะครับท่านก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภในตำแหน่งนี้นะครับ10แดงโชคลาภหรือความโชคดีจะบังเกิดกับท่านเลยนะครับ10แดงมีเกณฑ์ได้รับผลสำเร็จอย่างมากมายส่วนที่ท่านที่เลือกคำพยากรณ์ โกโก้2 10ดำอีกแล้วนะครับ10ดำอาจจะได้อยู่แต่อาจจะมีเกณฑ์ติดขัดอยู่นะครับส่วนท่านเลือกโกโก้3ก็10แดงเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมโกโก้พ่อมดน้อยมาพยากรณ์ดวงการเงินประจำวันที่16ตุลาขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านมีโชคมีลาภสำเร็จสมปรารถนาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสวัสดีครับ